Guest Star Art Show สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ
นี่ครับ
Guest Star Art Show ค่ะ ตอนนี้นะคะโยก็ยังคงอยู่ที่บ้านของอาจารย์พิชัยนิรันต์นะคะ
อืม
เพื่อที่จะให้อาจารย์นะพาชมผลงานของอาจารย์ในนี้นะคะ
ครับ
มาเรามาชมกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้นี่เราอยู่ที่หน้าห้องที่ถ้าจำได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงภาพผลงานของอาจารย์ที่อาจารย์ศิลป์พิรศรีได้นำไปส่งประกวดนะคะ
ครับ ครับ ครับครับ
ภาพนี้จะเป็นภาพจำลองเพราะของจริงๆอยู่ที่ห้องทำงานอาจารย์
อันนี้รูปถ่ายครับรูปถ่าย
รูปถ่ายนะคะก็จะเป็นภาพนี้นะคะค่ะ
ครับ
อันนี้นี่เป็นภาพที่อาจารย์ self-portrait ตัวเอง
คือคือเมื่อก่อน เอ่อก็จะเขียน รูปตัวเองเนี่ยบ่อยเวลา
ค่ะ
คิดอะไรไม่ออกก็เขียนหน้าตัวเองเลย
ค่ะ
ก็เขียนเยอะฮะแต่ก็ นักสะสมก็เอาไปหมด
อ๋อ ก็เหลือแต่ที่อันนี้แหละค่ะที่ติดบ้านไว้ใช่ไหมคะ
อันอันนี้เขาก็ ลูกเขาก็ขอไปแล้ว
อ๋อค่ะ
ส่วนนี้ก็ กำลังเป็นรูปที่ร่างเอาไว้แต่แต่ยังไม่เสร็จนั้น
อืม ค่ะ
ก็ก็เอามาแขวนแขวนเอาไว้ก่อนให้ให้มันเต็มเต็มบ้าน
ค่ะ อย่างอย่างงานของอาจารย์ที่บอกที่ส่วนใหญ่ก็จะเน้นสีสันแล้วอย่างปลาเนี่ยจะถามเลยเพราะว่าอาจารย์จะมีปลาเยอะมาก
อ่า คือ ตอนตอนหลังนี่ จากเรื่องฟอสซิลที่ผมไปเจอที่เมืองกาญนะนะ
ค่ะ
ก็ไปเจอพวกฟอสซิลเป็นปลาเป็นใบไม้
ค่ะ อือฮึ
ผมก็มาตากตากแดดไว้ตามฝั่งลำธาร
ค่ะ
พอขากลับ นั่นก็โดนแดดนะนะ
ค่ะ
แล้วก็มันก็ดูเอ๊ะสวย
อือฮึ
ดูเป็นงานศิลปะแล้วก็มานึกถึง คำพระพุทธเจ้าเกิด แก่เจ็บตายทุกคนก็ต้องกลายเป็นกลับไปสู่ดินหิน
ค่ะ ค่ะ
กลายเป็นฟอสซิลอะไร
ค่ะ
แล้วแล้วต่อมาก็ ไปเขียนบึงบัว
ค่ะ
ก็ก็มาเจอในบึงบัวมันก็
ค่ะก็เหมือนบัวสีเหลา
เข้า ก็เข้าเรื่องพระพุทธเจ้า
ค่ะ
คือเรากำลังเขียนบัวกำลังบานอยู่
ค่ะคราวนี้อาจารย์เริ่มที่จะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมะนี่มาสอดใส่ในผลงานตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
อืม อ่า อ่า อ่าก็ก็หลังจากที่ไปเขียนบึงบัวฮะ
ค่ะ
ก็ก็รู้สึกว่า ถ้าถ้าเราเขียนรูป ไม่ใช่ว่าให้มันสวยๆอย่างเดียว
ค่ะ
ให้ให้มันมีความหมายบ้างมันก็จะดี
ค่ะ
ผมก็เลย
อืม
หันไป เอาเรื่องธรรมะเข้าเข้ามาใช้
ในงานศิลปะของอาจารย์จะเป็นอันนี้เป็นงานชุดเก่าไหมคะอาจารย์
ครับครับ ล่างไว้ ล่างไว้ทั้งนั้นนะ
อ๋อนี่คืองานล่างหมดเลยใช่ไหมคะ
ครับครับเวลาสมมุติผมเขียนรูปนี้อยู่อะ
อ่ะ
จากรูปนี้ผมก็เริ่มคิดแวบไอ้นู่นแวบเข้ามาแวบเข้ามา อันไหนดีผมก็รีบกลับมาขึ้นไว้ก่อน
ขึ้นขึ้นใหม่
เราคิดก็คงคิดไม่ได้
ค่ะ
บางทีนอนไปพักนะมันแวบรูปอะไรขึ้นมาก็ไม่รู้รีบต้องลุกขึ้นมาสเก็ต
ต้องรีบเก็บเอาไว้ก่อน
อ่าเพราะจะจะลืมมาลืมเลย
เพราะไม่งั้นจะลืมใช่ไหม ค่ะอย่างอย่างเนื้อโยที่ไปโยไปที่ห้องทำงานของอาจารย์ใช่ไหมก็จะมีเห็นงานที่หลายๆคนจะคุ้นตากันก็คืองานกระจกถูกไหมคะ
ครับครับ
งานที่ติดกระจกนี้ที่มาที่ไปของงานซีรีส์กระจกนี้เกิดจากอะไรคะอาจารย์
นั้นมันทีแรกก็ไม่ได้คิดอะไรเครื่องบินจะลงก็มองไปข้างล่างนะ
ค่ะ
โอ้โหมัน งามมากเลยมันเป็นแสงสว่างมัน
ค่ะ อ่า
ใช่ไหมมันพลาวไปหมด ผมผมก็เลย <coughs> คิดว่า จะเอาลักษณะนี้มาทำงานศิลปะแบบไหนดีอะไรเงี้ย
ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเราไปดูตัวอย่างงานกันนะคะอย่างภาพของอย่างข้างหลังนี้นะคะ
อ่าฮะ ครับครับ อ่าฮะ
ก็จะมีแบ่งเป็นเหมือนกับเป็นชั้นข้างบนก็จะมีเป็นเหมือนกับท้องฟ้า ใช่ไหมคะอาจารย์
ครับครับครับอ่าฮะ
ที่ดูระยิบระยับเหมือนตอนที่อาจารย์อยู่บนเครื่องบิน
ครับครับ <laughs> มันมันก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่
ค่ะ
ที่เราเห็นว่ามีท้องฟ้าด้วย
ค่ะแล้วอย่างอันนี้ค่ะอาจารย์
<laughs> ฮะก็ก็ทำนองเดียวกันฮะแต่ผมก็ วิวัฒนาการเป็น ให้ให้แตกต่างกันไปเรื่อยๆครับ
ชิ้นนี้จะเป็นชิ้นไหนต่างกันนะคะอาจารย์
ชิ้นชิ้นนี้ก็กำลังทำอยู่ฮะ
อ๋อ
ก็ก็ถือว่าชิ้นนี้ยุคหลังละสองอัน
ค่ะ นี่คืองานของคุณพ่อปะคะ
ครับครับ
โอ้โห
<laughs> ต้องใช้ปากกาคอแรงจุ่มหมึกสมัยก่อนจะเป็นขวด ขวดหมึกสีน้ำเงินสีแดงอะไร
อาจารย์คะสุดยอดเลยค่ะคุณพ่อ
ฮะ <laughs> หอศิลป์เนี่ย
ค่ะ
มันไม่เป็นหอศิลป์มันเป็นบ้าน
ค่ะ
มันก็ตรงไหนว่างก็ติดติดรูปไปก่อน
ค่ะ
ก็เลยคุณหมีว่าเดี๋ยวจะจัดให้เอง
<laughs>
<laughs> จะจะเป็นบ้านที่ สำเร็จรูป
ค่ะ
แต่แต่ว่าจะให้สถาปนิกออกแบบก่อน
ค่ะ
แล้วก็ยกมาตั้งปึ๊กปึ๊กดอกจะจะให้ทัน ให้ทันวันเกิดผมปีหน้านี่เลยอืม
อืมคราวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยค่ะก่อนที่เราจะไปเห็นนะคะตรงนี้นะคะ อยากจะให้อาจารย์ช่วยสาธิตการทำงานก่อนได้ไหมคะ
อ๋อ
อ่านะคะแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Great Stars Art Show นะคะ ตอนนี้เนี่ยอาจารย์จะสาธิตการทำงานให้เราดูนะคะ
ครับ
ค่ะ นี่ค่ะ อาจารย์คะเดี๋ยวอาจารย์สาธิตเลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะวาดรูปอะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นการขึ้นรูปเกี่ยวกับ ศาสนานิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้ เราจะต้องหาหาน้ำหนักหา
ค่ะ
วาง composition ซะก่อน
ค่ะ อย่างสังเกตได้อย่างงานอาจารย์จะมีการแบ่งส่วน
อ๋อที่ที่แบ่งส่วนนั้นโดยมากจะเป็นกระจกครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเพื่อความ แข็งแรงเวลาเรา ติดกระจกจะมีน้ำหนักมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเชือกเชือกจะเป็นโครงโครงสร้างรับแรงน้ำหนักด้วย
ค่ะ
นะแต่แล้วก็ ก็พอดีมันเข้ากับ <coughs> ไอเดียของผมคือ
ค่ะ
ผมให้ผมต้องการแบ่งเป็นล็อกด้วย
อาจารย์บอกว่าอาจารย์ไม่ได้ติดอยู่ที่ในส่วนของเทคนิค
ครับ
และศิลปินจริงๆก็ไม่ได้ควรที่ต้องติดอยู่แค่เทคนิคใดเทคนิคหนึ่ง
เทค เทคนิคเนี่ย มีความสำคัญ
ค่ะ
แต่ว่า ไอเดียมันจะต้องมีก่อนเทคนิคถึงจะตามขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
สมมุติว่า ผมจะเขียนเรื่องเรื่องทะเลเรื่องน้ำเนี่ย ผมจะต้องทำยังไงให้น้ำมันใสทำยังไงให้น้ำมันลึกอันนี้
อืม
มันเทคนิคมันจะต้องขึ้นมารองรับ
อ่า
หรือว่าบางทีผมจะเขียนก้อนหินเงี้ย หรือเขียนฟอสซิลเงี้ย เราเราทำไงที่จะต้อง ให้รูปของเรารู้สึกมันแข็งมัน มันเป็นหิน ก็เราก็ต้องคิดวิธีการละ
ค่ะ
ว่าเราจะเขียนยังไงให้มันรู้สึกให้ดูมันแข็งอันนี้เทคนิคก็จะตามขึ้นมา
ค่ะ อืม
แต่แต่ไม่ใช่ว่า เทคนิคมันจะเป็นตัวนำ
ค่ะ
ไอเดียความคิดของเราจะเป็น
จะเป็นตัวนำ
ตัวนำ
ค่ะ
นะแต่ถ้า เราเอาแต่เทคนิคเทคนิค แต่ไม่มีวิญญาณเลย <laughs> ไม่รู้ว่าสิ่งนั้นมันคืออะไร
ค่ะ
แต่แต่ไม่ไม่ใช่เราเขียนเรื่อยเปื่อยนะ
ค่ะ
มันมันต้องรู้ด้วยว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย มันมันต่อไปเราจะต้องใส่อะไรลงไป
ค่ะ
นะ เวลาทำ composition ส่งอาจารย์ศิลป์เนี่ย เรา เรามั่วไม่ได้เลยเราต้องเตรียมเตรียมคำพูดเอาไว้ให้ดีท่านจะถามนายและไอ้นี่อะไร
ค่ะ
ไอ้ไอ้เนี่ยอะไร แต่เราตอบไม่ได้ มีสิทธิ์ตก
อ๋อ
<laughs> ทุกอย่างที่เราจะทำต้องมีที่มา ครับ
ค่ะได้
<laughs> เอาท่านี้ก่อนนะ
อ่าค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมคะอันนี้เนี่ยค่ะระหว่างที่อาจารย์ลงพื้นไปอาจารย์ก็
<laughs>
ให้นะคะยูก็สอบถามไปแล้วว่าจะทำยังไงในแต่ละรูปการขึ้นรูปเนี่ยคือสำคัญสำคัญ การลงพื้นก็สำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันเหมือนกับกัดกระดุมเม็ดแรกถ้ากัดผิดมันก็จะผิดหมดเลยป่ะคะอาจารย์
ใช่ครับ <laughs> ครับ <coughs> ก็บางบางคนก็ ไม่คำนึงถึง อืม ที่จะวางแผนการวางรูป
ค่ะ
พอเขียนไป เขียนไปซะสวยเลยเก็บรายละเอียดซะแทบตายเลย
ค่ะ
เสร็จแล้ว คอมโพสิชัน รู้สึกมันขัดขัดตา
ค่ะ
รูปนั้นก็เสียเสียเลย
ค่ะ
เสียเสียเวลาที่ บางคนยังไม่ทัน วางน้ำหนักวางอะไรให้ดี ก็เก็บรายละเอียดเลย เราไม่คำนึง
ค่ะ
ไอ้ไอ้นั่นก็โด่งออกมาไอ้นี่ก็ยุบลงไป
ค่ะ
ไอ้แป้นของหน้าก็เละหมด เมื่อเราเอาแต่จะเก็บรายละเอียดอย่างเดียว
ค่ะ
อ่ามันก็ผิดผิดพลาด
ค่ะ
ผิดพลาดอย่างหนักเลย
โอ้โหบอกเลยคุณผู้ชมแต่เดี๋ยวในช่วงหน้าคุณผู้ชมคะ เราจะมีอะไรพิเศษให้คุณผู้ชมดู <laughs> นะคะแต่ต้องติดตามในช่วงหน้าค่ะ Guest Star Art Show ค่ะขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Guest Star Art Show นะคะตอนนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญพิเศษค่ะแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับชื่อคุณจักริดกัญจนาทิพย์นะครับบริษัทกรีทิพย์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
คุณจักริดเนี่ยเมื่อตอนประมาณตอนที่แบบที่เราคุยถึงในเรื่องของหอศิลป์ใหม่
อ่าครับ
ที่จะทำขึ้นนะคะก็เห็นอาจารย์บอกว่าคุณจักริดได้มาช่วยตรงนี้
ครับ
ใช่ครับ
ด้วยนะคะ
อ่า
ก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยว่าตอนที่ได้คุยกับอาจารย์แล้วเนี่ยไอเดียเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ คือแรกเริ่มเนี่ยผมเองเนี่ย มีงานสะสมของอาจารย์พิชัย
ค่ะ
นะฮะก็อยู่ที่บ้านผมมา สี่สิบ ปี ตอนที่ผมมาทำงานอยู่ที่สันกำแพงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พอดีเราได้งานที่สันกำแพงก็เลยทราบว่าอาจารย์มาอยู่ที่เชียงใหม่ก็เลยมาตามหาอยากจะมาเจออาจารย์ครับเพราะว่าเอ่อเป็นงานตั้งแต่สมัยรุ่นคุณพ่อแล้วก็ได้ยินแต่ชื่ออาจารย์นะครับพอเราไม่ได้เจออาจารย์ก็เกิดความประทับใจก็เอารูปภาพสมัยก่อนมาให้อาจารย์ดูนะฮะก็
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะ
ถามถึงเรื่องความปรารถนาของอาจารย์เพราะว่าอาจารย์เนี่ยเรียกว่าประสบความสำเร็จนะครับเป็นศิลปินแห่งชาตินะฮะก็เป็นก็ถามว่าอาจารย์ตอนนี้เนี่ยยังเหลืออะไรบางอย่างที่อาจารย์
ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้มันให้มันสมบูรณ์อาจารย์ก็บอกว่าเนี่ยก็อยากจะมีหอศิลป์นะฮะ
ค่ะ อืม
ที่เป็นอันอันใหม่ขึ้นมาเพื่อเพื่อที่จะแสดงงานของแกตัวนี้ก็จะอยู่ติดตั้งอยู่ตรงที่เนี่ยเป็นก็ถือว่าเป็นสมบัติของชาติเพราะว่าแกเป็นศิลปินแห่งชาตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอดีเราก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้ก็เลย
ค่ะ
ได้ขออนุญาตอาจารย์ว่าเดี๋ยวขอทำแบบให้อาจารย์นะฮะเผื่ออาจารย์จะเอ่อชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็เราก็มาช่วยกันทำให้มันเป็นจริงครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะแนวของหอศิลป์กำลังสร้างใหม่นะคะเป็นรูปแบบใดคะเป็นร่วมสมัยหรือเป็นแบบไหนคะ
ก็คือหอศิลป์นี้เนี่ยก็จะเป็นเป็นศิลปะแบบร่วมสมัยนะฮะเพราะว่าสไตล์ของอาจารย์เนี่ยก็จะเป็นร่วมสมัยนะฮะแต่โดยที่เราจะใช้สถาปัตยกรรมของทางเหนือแล้วก็โอบด้วยกลีบบัวนะฮะเพราะว่าอาจารย์ชอบ
ค่ะ ค่ะ อืม วาดดอกบัวค่ะ
ชอบบัวใช่ฮะครับก็เลยครับครับ
ในพื้นที่ที่นี่จะมีจัดในส่วนของอะไรบ้างคะในส่วนของแสดงงานแล้วก็มี
อ่า
จะมีพื้นที่ที่เอ่อแสดงงานมีเอ่อพื้นที่
ค่ะ
coffee shop นะฮะแล้วก็มีศูนย์เรียนรู้เพราะอาจารย์
อ๋อค่ะ
อ่า
ต้องการจะถ่ายทอด
อ่าอ่า
ค่ะ
เอ่อความสามารถเอ่อความรู้ของอาจารย์ให้กับพวกเด็กๆแถวนี้ด้วยนะ
ค่ะ
อ่า
ฮะก็ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ค่ะ คราวนี้ว่าต้องถามนิดนึงในในฐานะ
อืม อืม
ครับ
ที่ตอนนี้ก็เอ่อสนิทอาจารย์
อืม
ครับผมครับ
อะนะคะความประทับใจที่มีต่ออาจารย์พิชัย
อืม
อาจารย์พิชัยเป็นคนที่
อืม
เป็นคนดีนะฮะเป็นคนดีก็ในเรื่องความสามารถเนี่ยแกมีทางด้านศิลปะเนี่ย
ค่ะ รอบด้าน
รอบด้านเลยนะฮะในศิลปะทุกๆแขนงเลยไม่ใช่แต่เรื่องการวาดภาพนะฮะดนตรีด้วย
ใช่
นะฮะ
คือจะบอกว่าทำไมมาที่เปิดมานี่ค่ะเหตุผลเพราะว่าเราแอบเห็นเครื่องดนตรีนะคะไม่ว่าจะเป็นเปียโนไม่ว่าจะเป็นไวโอลินซึ่ง
หลายอย่างเลยครับ
แต่โทษนะครับ
น่าจะเป็น ค่ะ
ไม่เป็นนะครับ
<laughs> ไม่เอาไว้ว่าเป็นงานอดิเรกของอาจารย์งาน
เป็นงานอดิเรกครับเป็นงานอดิเรกครับ
รักรักดนตรี
อดิเรกอาจารย์คะจนถึงณตอนนี้นะคะอาจารย์ทำงานศิลปะมาอย่างยาวนานนะคะอาจารย์มีข้อคิดอะไรประจำตัวของตัวเองที่คอยบอกตัวเองเสมอว่าจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรบ้าง
ครับ ทีแรกเราคิดว่าศิลปะเรา
ค่ะ
<coughs> ได้รางไปประกวดได้รางวัลแล้วก็จบไม่ใช่
ค่ะ
<coughs> เราเรายิ่งรู้สึกว่าเราไม่ค่อยรู้อะไรขึ้นเลย
ค่ะ
เราต้องแสวงหา <coughs> ต่อไปเรื่อยๆฮะ
ค่ะ
ไม่มีวันจบฮะทำจนตายก็ไม่จบคือเราก็ต้องค้นหาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
สิ่งที่เราสร้างสรรค์ขึ้นมา <coughs> แต่ละขั้นตอนมันก็ทำให้เรามีความสุข
ค่ะ
อันอันนี้คือเป็นอาหารใจที่เราต้องการ
ค่ะ
ครับ
ส่วนอาหารตาที่หลายคนรอคอยก็คงจะเป็นหอศิลป์นี้
อ่า
<laughs> ที่ที่รอดูว่าจะเป็นยังไงน่าจะเป็นที่ที่
<laughs> ครับ อืม
รวบรวมศิลปะ
ครับ
และความเป็นอาจารย์พิชัยนิรันดร์มั้งคะที่จะอันนี้ที่เรียกว่าทุกคนมาถึงจะ
ครับ
ใช่ครับ
ได้รับซึ่งสัมผัสซึ่ง
อ่า
ความสุข
ครับ
ที่ได้รับจากอาจารย์
ครับก็ต้องขอขอบพระคุณคุณจักรจิตอย่างสูงครับอย่างสูงเลย
ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์
ยินดีครับ
นะคะเป็นเริ่มต้นแต่คุณจะกินต้องอยู่กับเรานะ
นะ คือ อ่า
เพราะว่านะคะเดี๋ยวอยากจะไปฟังแล้วค่ะอาจารย์ช่วยปิดรายการของโยด้วยบทเพลงหน่อยได้ไหมคะ
อืม อ่า
ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
นะคะงั้นเดี๋ยวเชิญเลยค่ะ
ครับ
ขอขอขอบคุณนะคะสปอนเซอร์ใจดีของเราค่ะบริษัทคาที่เอเอนส์ค่ะขอขอบคุณสีอาร์ติสติกค่ะขอขอบคุณมิสตาคลินิกนะคะขอขอบคุณเดอะมันดาดีเฮริเทจและก็ ซันช็อปชมพูใจดีกับลูกค่ะอย่าลืมคลิกไลค์แฟนเพจของรายการ Great Star Art Show นะคะและอย่าลืมคลิกไลค์แฟนเพจของ Great Star Art Wallet นะคะเพจจำหน่ายงานศิลปะนะคะรายได้นะคะจากการจำหน่ายงานศิลปะก็ส่วนหนึ่งมอบให้กับมูลนิธิช่างเถิดนะคะวันนี้นะคะเราทุกคนต้องลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
แรกเราคิดว่าศิลปะเราไปประกวดได้รางวัลแล้วก็จบ
ค่ะ
ไม่ใช่เรายิ่งรู้สึกว่าเราไม่ค่อยรู้อะไรขึ้นเลย
ค่ะ
เราต้องแสวงหาต่อไปเรื่อยๆฮะไม่มีวันจบฮะ